สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับ แมวฟาร์มในบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ นี่นะครับนี่จะพามาดู ลูกนก เขาแขกหัวจุกกับ นี่ครับ หัวจุกกับ ขาวปอดนะครับ นี่ขาวตัวผู้นะครับ นี่ตัวนี้ นี่นะครับตัวผู้ ดูนะครับว่า วันนั้นผมมาดูที่ว่าทำคลิปก่อนหน้านี้นะคือได้ลูกเผือกตัวนึงเนาะ ผมก็เผือกตาแดงตัวนึงนะ ครับขอจกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับนี่ นี่ นี่น่าจะตาแดงนะครับ อ้วนๆเลย อ้วนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ อีกตัวนึงนะครับ ก็มาลุ้นดูนะครับว่าเขาจะออกมาได้จุกเหมือนแม่เขาไหมเนาะ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้เผือกตาแดงนะครับ ตัวนี้ไม่แดงนะครับ ตัวนี้ แต่เป็นสีขาวนะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้เขาไข่ต่อนะครับคู่เนี้ย เพราะว่าผมทำ ผมจะเน้นสีขาวหัวจุกนะครับ สีขาวนะครับ จะออกจุกไม่จุกก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ คู่นี้นะครับ นกคู่นี้ก็เป็นนกเขาใหญ่นะครับด่างนะครับ สีด่างนะครับเป็นด่างเยอะเลย กับตัวนี้นะเป็นสีป่า แล้วผมจะเอาลูกนกเขาแขกครับมาให้เขาฟัก เพราะว่าผมจะเอากลับไปโคราชเนาะ เอามาให้เขาป้อนแทนนะครับนี่ ป้อนแทนแม่เขาก็ ตัดเต็มที่เลย นี่ครับใส่ไปเลย เดี๋ยวเขาป้อนเขาเองครับ นี่ นี่ครับไป คู่นี้ก็เป็นแม่มือปืนครับที่ดีนะครับเลี้ยงลูกดี นี่ เออ นี่ครับ สีป่านะครับพ่อแม่ด่างลูกออกมาเป็นสีป่านะครับ น่าจะเสียงใหญ่ เสียงกลางไปใหญ่นะครับ ดูเลยครับ โอเค นี่ครับ โอเคครับยังไงก็ ฝากติดตามนะครับ ฟาร์มในบ้านนะครับ ใครที่ว่าสนใจนกเขาก็ติดต่อมาได้นะครับโอเคครับยังไงฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ